ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพี่วาดนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของพี่วาดนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้6 3 6 2 6 7นะคะ06 02 05นะคะ เลขรัฐบาลไทยเลขออก646นะคะ ผิดแต้มหนึ่งนะคะ เลขเล่ากับบ่เขานะคะ เลขเล่าบ่เขามา สองงวดแล้วนะคะ ก็มี FC เรียกร้องมาอยากให้นนทิยาตามให้นะคะเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายนะคะซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงพี่วาดบอกว่าเลขบ่เขาเพิ่นก็อยากหยุดนะคะเพิ่นเสียใจกับ FC ที่ FC ลงทุนไปแล้วบ่ถูกเพิ่นก็ เสียใจเพิ่นก็เลยอยากหยุดนะคะ แต่ว่าก็มี FC โทรมาเรียกร้องมาทักไลน์มาให้นนทิยาตามให้พี่วาดก็อ่านคอมเมนต์เพิ่นก็ทนบ่ไหวที่จะปล่อยต่อนะคะ ก็เลยขอปล่อยต่อนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะ ตัวเลขก็มีเขาไม่หลุดนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้นะคะ เป็นสื่อกลางให้ปล่อยเหมือนเดิมนะคะ เลขเล่าให้มาแล้วนะคะ ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดนะคะตำลาววันพุธงวดวันที่ 17 กันยายน 2568 นะคะ ค่ะพี่วาดสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า
ทีแรกเห็นพี่บอกว่าเลขไม่เข้าจะขอหยุดทีนี้มันมี FC เรียกร้องมาเยอะ
เออ
พี่ก็เลยต้องขอตามต่อ มันก็มีเข้าไม่หลุดพี่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ
อืม
เขาก็ไม่ได้ลงทุนเยอะมากมายหรอก
อืม จ้าจ้า
คนละ5 บาท10 บาท
จ้าจ้า เออ นั่นแหละลงทุนอะไรหน่อย
ค่ะค่ะ
รัฐบาลไทยพี่ก็ยังได้นะมาได้โค้งสุดท้าย
แล้วคะ อ๋อวันนั้นปล่อยลง
ก็พี่เก่งหกพี่เก่งหก
โอเค ใช่ค่ะ
พี่เก่ง62เห็นป่ะ
62 63
พี่เก่งหกแต่พี่ไม่รู้หกบนหรือหกล่าง ทีนี้สี่มันดังไงพี่ก็เลยว่าโค้งสุดท้ายมั้งเพราะของพี่ซื้อได้บ่ายสาม
จ้า จ้า
พี่ก็เลยอัดไปตัวละ300บนอย่างเดียวด้วยนะไม่ลงล่างนะ
อืม ค่ะโอ้ยินดีด้วยค่ะ มันก็เข้า
ยังได้คืน <laughs> ได้กำไร
ค่ะ ยัง
ในโค้งสุดท้าย
ค่ะค่ะก็ให้ถูกอยู่ให้หก
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ให้แ ก้มือนะ
ค่ะวันนี้ปล่อยลาวก่อนใช่ไหมคะตำลาว
อ่า ปล่อยลาวค่ะตำลาวค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ เด่นบน5กับ6
เด่นบน มีห้ามีหก มีห้ามีหกเน
5 กับ6แต่พี่เน้น5
้นเลขห้า
อ่า
เน้นเลข5จับคู่
51 52 53
51 52 53
61 62 63
61 62 63
แต่งวดเนี้ยพี่ชอบทั้ง6ทั้ง5นะพี่ชอบเท่ากันนะ
ค่ะ น้ำหนักเท่ากันใช่ไหมคะ
เท่ากันเออ เท่ากันพี่เลยพี่ก็ซื้อบนล่างเท่ากันเลยไม่มี5เน้นบนเน้นล่างแต่ใจพี่อะนะ
ค่ะแต
แต่
่
ตามสูตรมันมาแบบนี้ไง
ค่ะ แต่เห็นพี่ขีดเส้นใต้
ขีดไว้ขีด 5ใช่
ขี ดไว้มี51 52 53หนูก็เลยวงกลมเลยว่าเน้น5แต่เลขทั้งหมดทั้งมวลนี้มันต้องกลับด้วยเนาะ
พี่เน้น 5
ถ้าเรา
ทั้งหมดทั้งมวลซื้อ6คู่นี่แหละ6คู่ไปกลับเลยนะ
ค่ะ
แต่พี่ชอบพี่ทั้งชอบทั้ง6ทั้ง5ไงวันนี้
อ๋อน้ำหนักเท่ากัน
น้ำหนักเท่ากันจ้ะ
บางครั้งมันก็ ออกใกล้ๆกันกับเลขไทยอะนะ <laughs> เลขลาว ไทยออก 6 64ไม่แน่ลาวอาจจะออก5363ก็ได้เนาะ
จ้ะ
ตอนนี้ที่บ้าน
ค่ะค่ะ
ฝนตกที่บ้านพี่ฝนตกไหม
ไม่ตกค่ะแดดดีเลยแดดเปรี้ยงเลย
ตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยไปไหนก็ลำบากเนี่ยหนู <laughs> ไปโรงเรียนหลานเพิ่งจะมา ก็เห็น FC โทรตามตอนที่อยู่โรงเรียนหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้กลับถึงบ้านก่อนจะโทรหาพี่วาด
อ่า
เพราะว่าฝนมันตกเนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
ค่ะขอบคุณพี่วาดมากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอ FC โชคดีกับแนวทางของพี่วาดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ ค่ะโชคดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะ
ค่ะพอเป็นพี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดนะคะเพิ่นก็ให้ตำลาวนะคะให้เลขลาวมา บ่เข้า2งวดแล้วนะคะก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติแต่ว่าเลขรัฐบาลไทยเพิ่นให้6263นะคะเลขออก6446นะคะ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ ที่จริงพี่วาดเพิ่นก็ไลน์มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพิ่นบอกว่าเลขบ่เข้าเพิ่นขอหยุดแล้วก็มี FC เรียกร้องมาทั้งโทรมาทั้งทักไลน์มาทั้งคอมเมนต์มาให้ตามนะคะอดบ่ได้ที่จะแบ่งปันนะคะความเป็นจริงพี่วาดเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะซื้อเองคนเดียวเพิ่น จะขอหยุดก่อนนะคะนนทิยาก็บ่ได้ขัดข้องอิหยังแต่ว่า FC เรียกร้องมาจำเป็นก็ต้องตามให้นะคะเพราะว่าเราก็ถ่ายทำให้เป็นแนวทางก็บ่ได้ซื้อเอาเป็นเอาตายนะคะเพราะเราซื้อเป็นแค่สีสันบันเทิง5 บาท10 บาทนะคะสรุปว่าแนวทางของพี่วาดตำลาวปล่อยตามเดิมนะคะปล่อยตามที่เคยปล่อยเวลาใดก็ปล่อยนะคะเพิ่นก็ให้มางวดวันที่ พี่วาดตำลาวงวดวันที่17 กันยายน2568คือมื้อนี้นะคะเป็นวันพุธนะคะลาววันพุธนะคะตำลาวเด่น5กับ6นะคะเน้นที่เลข5นะคะ เด่น5กับ6บนนะคะ เน้นที่เลข5จับคู่51 52 53 61 62 63ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างนะคะแต่เพิ่นก็เน้นที่ส่งมาตามไลน์นะเพิ่นเน้น51 52 53แต่ว่าความ คำเว้าของพี่วาดเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักทั้ง6ทั้ง5นะคะ FC ก็พิจารณานะคะนนทิยาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอก็บ่รู้ว่าจะมา6หรือมา5นะคะ สามารถซื้อได้บนล่างแล้วก็กลับด้วยนะคะ ส่วนมากเลขพี่วาดถ้าเข้าก็คือเข้าตรงๆนะคะบ่เคยเข้าตกกลับนะคะ ตั้งแต่นนทิยาทายทำมานี่ตกกลับยังบ่เคยเข้าเลยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพี่วาดตำลาวนะคะ หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึง โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยัง ฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือแสดงว่าคนมือเย็นอยู่เลยนี่
คนมือเย็น
ได้สุดยอดเลย เดี๋ยวเจ็บจน
โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมันพากันนอนเลย
มันหนักลูกมัน
โอ้เต็มเลย
นอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมก ป้าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวางลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมื้อเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเก็บไว้สุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บงาน โอ้หอดผุนป้าด
ปลูกได้งามคักเนาะ
เป็นสุดยอดเลย
ลูกเต็มเลย
มือคนสุดๆเลย